ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเสี่ยหมี เอเย่น สามเหตุผลเชลซีมีโอกาสได้ฮาแลนด์มากกว่าแมนยู เปิด สาม เหตุผลทำไมเชลซีมีโอกาสได้เออร์ลิง ฮาแลนด์ดาวยิงดอร์ทมุนด์มาล่าตะข่ายมากกว่าแมนยูไนเต็ด เออร์ลิง ฮาแลนด์ยอดกองหน้าจอมทะลุประตูของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คงจะเป็นนักเตะเนื้อหอมมากที่สุดคนหนึ่งในช่วงเปิดตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์นี้หลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับเสือเหลืองตั้งแต่ย้ายมาจากเรดบูลซัลซ์บวร์กเมื่อปีที่แล้ว หัวหอกทีมชาตินอร์เวย์วัย ยี่สิบ ปีกำลังเป็นที่ต้องการของหลายสโมสรระดับท็อปในยุโรปรวมถึงแมนซิตี้ แมนยูไนเต็ด เชลซี ลิเวอร์พูลและเรอัลมาดริดหลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดในฤดูกาลนี้กดไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ประตูจากการลงเล่นรวมทุกรายการ ยี่สิบหก นัด ขณะที่เดลี่สตาร์สื่ออังกฤษได้วิเคราะห์ว่าเชลซีมีโอกาสที่ได้ฮาแลนด์มาเสริมทัพมากกว่าแมนยูไนเต็ดด้วยเหตุผลสำคัญ สาม ข้อดังนี้ หนึ่ง เสี่ยหมีพร้อมเปย์ โรมันอับบราโมวิชมหาเศรษฐีชาวรัสเซียเจ้าของสโมสรเชลซีพร้อมที่จะให้การสนับสนุนทีมเต็มที่สำหรับการออกล่าตัวฮาแลนด์มาเสริมทัพช่วงซัมเมอร์นี้ เชลซีถือเป็นหนึ่งในไม่กี่สโมสรที่มีกำลังเงินมากพอในการล่าตัวฮาแลนด์และอับราโมวิชได้เปิดไฟเขียวพร้อมทุกคลังอีกครั้งหลังซัมเมอร์ที่แล้วก็ใช้เงินซื้อนักเตะไปกว่า สองร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ ฮาแลนด์มีค่าฉีกสัญญา หกสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งมีผลบังคับใช้ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง แต่ก็เชื่อกันว่าดอร์ทมุนด์ยินดีขายในช่วงซัมเมอร์นี้หากได้ข้อเสนอระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ สอง เอเย่นชื่อมิโนไรโอลา แมนยูไนเต็ดเคยให้ความสนใจฮาแลนด์ตั้งแต่ตอนอยู่กับเรดบูลซัลซ์บวร์กแล้ว แต่มีรายงานต้องถอนตัวไปเพราะไม่พอใจรายละเอียดสัญญาและตัวเลขส่วนแบ่งที่มิโนไรโอลาเอเย่นตัวแสบเรียกร้องมากเกินไป ไรโอลาเป็นเอเย่นที่มีนักเตะชั้นยอดในความดูแลมากมายรวมทั้งพอป็อกบากองกลางของปีศาจแดงด้วยและแฟนบอลก็เชื่อว่าสาเหตุที่ดาวเตะฝรั่งเศสเคยออกอาการงอแงก่อนหน้านี้เพราะมีเอเย่นคอยชักใย ไรโอลามีความสัมพันธ์กับแมนยูไนเต็ดไม่ค่อยดีนักและปีศาจแดงก็ไม่ค่อยอยากทำธุรกิจด้วยถึงขนาดที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันตำนานกุนซือเคยตราหน้าเอเย่นจอมแสบว่าเป็นพวกถุงขี้เลยทีเดียว สาม ทูเคิล connection ก่อนที่โทมัส ทูเคิลกุนซือชาวเยอรมันจะเข้ามาคุมเชลซีนั้นเขาเคยกุมบังเหียนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก่อนไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมง ทูเคิลเข้ามาคุมเสือเหลืองต่อจากเจอร์เก้นคล็อประหว่างปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเจ็ด โดยสามารถพาทีมคว้าแชมป์ ดี เอฟ เบโพคาวในฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด ทูเคิลยังมีความสัมพันธ์และสนิทกับผู้บริหารระดับสูงของดอร์ทมุนด์ทำให้หากเชลซีติดต่อขอซื้อฮาแลนด์ก็จะมีการเจรจาพูดคุยที่ง่ายกว่าเดิม ส่องมุมสื่อ เชลซีสนใจวาราน เมาตั้งเป้าหมายกวาดแชมป์สู่สแตมฟอร์ดบริดจ์ สิงห์ต้องการตัววาราน มีการเปิดเผยว่าเชลซียังคงมีลุ้นคว้าลายเซ็นราฟาเอล วารานในซัมเมอร์นี้ ตามการอ้างอิงของอาร์ส เรอัลมาดริดสนใจรับฟังข้อเสนอสำหรับกองหลังชาวฝรั่งเศส เพราะปัญหาเรื่องสัญญาของเขายังไม่รับการแก้ไข สัญญาของแข้งวัย ยี่สิบเจ็ด ปีกำลังจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสอง โดยยักษ์ใหญ่แดนกระทิงดุมองว่านี่คือโอกาสสุดท้ายในการทำเงินจากเซนเตอร์แบ็กโดยไม่เสียไปแบบไร้ค่าตัว มาดริดต้องการเงิน หกสิบเอ็ด ล้านปอนด์สำหรับวาราน โดยสิงห์บลูจะต้องแย่งชิงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเปแอสเชหากต้องการตัวเขา วารานเพิ่งลงสนามนัดที่ สามร้อยห้าสิบ ให้กับเรอัล และเป็นกองหลังที่เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ในวัยของเขา เดอะบลูมีข่าวกับกองหลังตัวกลางหลายคน ซึ่งหากได้วารานมาร่วมทีม จะเป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับเกมรับ ดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีคว้าไปแล้ว สิบเก้า โทรฟี่ในประเทศสเปน แชมป์ต่างๆประกอบด้วยแชมเปี้ยนลีก สี่ ใบ ลาลิก้า สี่ ใบ นอกจากนี้ยังเคยเป็นแชมป์โลกกับทีมชาติฝรั่งเศสเมื่อปี สองพันสิบแปด อีกด้วย เมาส์กระสันคว้าแชมป์ เมสันเมาท์เปิดเผยความปรารถนาในการคว้าถ้วยรางวัลที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ ในการให้สัมภาษณ์กับเดลี่เมลกองกลางวัย ยี่สิบสอง ปี ยอมรับว่าการคว้าโทรฟี่กับเชลซีคือเป้าหมายอันดับหนึ่ง นั่นคือเป้าหมายของพวกเราทุกคน เมสันระบุ ผมรู้สึกเหมือนกับว่าผมจะไม่มีความสุขจนกว่าจะทำแบบนั้นได้ เราจำเป็นต้องตั้งเป้าหมายของเราด้วยวิสัยทัศน์ของการต้องการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก อยากคว้าโทรฟี่ต่างๆ รวมไปถึงแชมเปี้ยนลีก มิดฟิลด์ดาวรุ่งรายนี้เคยคว้าแชมป์ เอฟ เอ ยูธคัพไปหลายครั้ง ตอนที่ลงเล่นให้ทีมเยาวชน ซึ่งเขาเชื่อมั่นว่าเรามีทีมที่พร้อมจะขยับไปอีกก้าวนอกจากนี้เขาคิดด้วยว่านักเตะมากประสบการณ์สามารถชี้ทางให้กับผู้เล่นดาวรุ่งในการบรรลุเป้าหมายเหล่านั้น และนำพาถ้วยรางวัลมาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ ผมรู้สึกว่าด้วยกลุ่มนักเตะที่เรามี มันทำให้เราสามารถทำได้ เมาว่าต่อ พวกเรากระหายที่จะทำให้สำเร็จ พวกเรามุ่งมั่นมากๆ กับนักเตะที่มีอายุมากกว่า พวกเขาเคยผ่านเรื่องพวกนี้และทำสำเร็จมาแล้ว การมีประสบการณ์แบบนั้นให้นักเตะอายุน้อยอย่างพวกเราได้ซึมซับ ได้พูดคุยและถามว่าการคว้าแชมป์ในระดับสูงสุดมันเป็นอย่างไร เรื่องนี้ช่วยเราได้ครับ พวกเราอยากจะทำให้สำเร็จ โดยเฉพาะกับสโมสรขนาดใหญ่ที่พวกเราเติบโตขึ้นมา พาร์เกอร์ชื่นชมลอฟตัส-ชีค สก็อตต์ พาร์คเกอร์เฮดโค้ชทีมฟูลแลมได้กล่าวชื่นชมรูเบน ลอฟตัส-ชีคจากอิทธิพลของเขานับตั้งแต่ย้ายไปเล่นที่คราเวนคอตเทจ ปัจจุบันฟูลแลมมีสถิติไร้พ่ายติดต่อกัน ห้า นัด โดยพวกเขายังอยู่ในการต่อสู้เพื่อหลุดพ้นจากโซนตกชั้น พาร์เกอร์ได้ยกเครดิตถึงพัฒนาการของทีมให้กับแข้งตัวยืมจากเชลซี ผมได้เห็นใครสักคนเติบโตขึ้น กลายเป็นนักเตะที่พวกเราได้เห็นกัน นายใหญ่เจ้าสัวน้อยกล่าว ยังมีอีกหลายอย่างที่เขาสามารถนำเสนอ แต่นักเตะคนนี้ในเวลานี้คือคนที่สร้างโอกาสในการแข่งขัน เขาสามารถมีอิทธิพลกับการแข่งขัน และเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์ด้านเทคนิคในตำแหน่งมิดฟิลด์ การย้ายไปเล่นแบบยืมตัวให้ฟูแล่มมีขึ้นเพื่อช่วยให้ดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีได้กลับมาจับจังหวะการแข่งขันและเรียกฟอร์มเก่งหลังต้องร้างสนามไปร่วม สิบ เดือนเพราะอาการบาดเจ็บบริเวณเอ็นร้อยหวาย พาร์เกอร์ซึ่งเคยลงเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ให้กับสิงห์บลูมองว่าลอฟตัส-ชีคคือคนสำคัญที่จะช่วยให้ต้นสังกัดของเขารอดตกชั้น ผมคิดว่าเขากำลังมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆ สกอตเสริม ผมคิดว่าด้วยสภาพแวดล้อมและการทำงานที่เขาได้ลงมือไปในระยะเวลาสั้นๆเรื่องนี้เราต้องชมเขาเลย ผมพอใจกับเขามากๆและเขาก็กำลังก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้อง มีรายงานจากสื่อชื่อดังอย่างกาเซต้าเดโลสปอร์ตเผยว่า เอซีมิลานที่กำลังพิจารณาการเซ็นสัญญากับนักเตะที่ยืมตัวมาและมีเพียงฟิกาโย่ โทโมริคนเดียวเท่านั้นที่พวกเขาสนใจ ในฤดูกาลนี้ทัพรอสโซเนดียืมนักเตะมาใช้งานในทีมชุดใหญ่หลายราย ที่มีโอกาสเซ็นสัญญาถาวรก่อนหมดสัญญายืมหลังจบฤดูกาลนี้ไล่ตั้งแต่บราฮิม ดิอาซจากเรอัลมาดริด เดียโก้ ดาโลจากแมนยูไนเต็ด ซัวฮิโร เมอิเต้จากโตริโนและฟิกาโย่ โทโมริจากเชลซี โดยจากผลงานปัจจุบันมีเพียงแค่โทโมริเท่านั้นที่เริ่มทำผลงานดีและได้ลงสนามต่อเนื่องส่วนที่เหลือยังโชว์ฟอร์มได้ไม่โดดเด่นและไม่คงเส้นคงวามากนักโดยเฉพาะดาโลที่ผลงานในช่วงหลังตกลงไปมาก ทำให้ตอนนี้พวกเขาพิจารณาการเซ็นสัญญาถาวรกับกองหลังชาวอังกฤษเพียงคนเดียวเท่านั้นส่วนที่เหลือมีความเป็นไปได้สูงที่จะย้ายกลับต้นสังกัด ในส่วนรายละเอียดในเงื่อนไขซื้อขาดของแต่ละคนนั้นโทโมริมีเงื่อนไขซื้อขาดที่ สามสิบ ล้านยูโร ดาโลอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านยูโร เมอิเต้อยู่ที่ เจ็ดถึงแปด ล้านยูโร ส่วนดิอาสนั้นไม่ระบุเงื่อนไขซื้อขาดเอาไว้ มองตาก็รู้ใจ จอร์จินโญ่พูดถึงการประสานงานกับโควาซิช จอร์จินโญ่เปิดเผยว่าโธมัส ทูเคิ่ลทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการดึงความสามารถส่วนตัวของนักเตะออกมา พร้อมพูดถึงการประสานงานในแดนกลางร่วมกับมัตเตโอ โควาซิช จากบทสัมภาษณ์ของจอร์จินโญ่เขามองว่าผลงานในระยะหลังของทีมมาจากความสามารถของโค้ชที่สามารถระบุถึงความแข็งแกร่งของนักเตะและค้นหาระบบการเล่นที่เหมาะสมออกมาได้ ผมมีความสุขมากเลยครับเพราะว่าทีมของเรากำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมพวกเราทำงานหนักและพยายามทำความเข้าใจว่าโค้ชต้องการอะไร มิดฟิลด์ทีมชาติอิตาลีกล่าว ผมคิดว่ามันเป็นเส้นทางที่เหมาะสมในการก้าวไปข้างหน้าความสามารถในการระบุจุดแข็งของนักเตะของทูเคิลทำให้จอร์จินโญ่ประทับใจ เขาเข้าใจลักษณะนิสัยของนักเตะซึ่งแนวทางที่เขาต้องการเล่นเป็นสิ่งที่ดีสำหรับลักษณะนิสัยของพวกเรา เขาเข้าใจเรื่องดังกล่าวและเขาก็พยายามให้คำแนะนำกับพวกเราพร้อมกับแนวทางการทำงานที่เหมาะสมและจากนั้นผลการแข่งขันก็ตามมา หนึ่งปัจจัยสำคัญในระบบการเล่นของทูเคิลและฟอร์มปัจจุบันภายใต้นายใหญ่ชาวเยอรมันคือการประสานงานในแดนกลางของจอร์จินโญ่กับโควาซิชทั้งคู่ได้ลงตัวจริงร่วมกันมาตลอดยกเว้นแค่นัดเดียวในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกตั้งแต่เฮดโค้ชรายนี้ย้ายเข้ามา จอร์จินโญ่เพลิดเพลินที่ได้ทำงานเคียงข้างกองกลางทีมชาติโครเอเชียซึ่งเช่นเดียวกับทูเคิลเขาบอกว่าความสำเร็จในการทำงานร่วมกันของนักเตะสองคนนั้นมาจากความเข้าใจในจุดแข็งของกันและกัน ผมมีความสัมพันธ์ที่ดีมากกับเขา เพราะเราคิดถึงฟุตบอลในแนวทางเดียวกัน เราเข้าใจกันและกัน เรารู้ว่าเราต้องการทำอะไร เรารู้ว่าอีกฝ่ายอยากทำอะไร ดังนั้นผมจึงค้นพบว่ามันเป็นเรื่องง่ายมากในการเล่นร่วมกับเขา เพราะผมคิดว่าเรามีแนวทางเดียวกันครับ เรารู้ว่าใครที่ต้องอยู่ในตำแหน่งไหนในโมเมนต์ไหน พวกเราเว้นพื้นที่ให้กับอีกฝ่ายในจังหวะเวลาที่เหมาะสม เราคอยดูแลกันและกัน เราเข้าใจเวลาที่ต้องยืนใกล้กัน และเมื่อไหร่ที่ต้องทางออกมา โควาซิชลงเล่นร่วมกับจอร์จินโญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกยุคทูเคิลมาตลอด เว้นแค่นัดเดียว นั่นคือสิ่งที่ผมจะสื่อตอนที่ผมบอกว่าพวกเราเข้าใจกันและกัน และคิดในแนวทางเดียวกันครับ เราเข้าใจถึงจังหวะที่เหมาะสมในการปิดพื้นที่ หรือทำชิ่งหนึ่งสอง หรืออาจจะเปิดพื้นที่ให้เขาได้แทงบอล เพราะว่าเขามีความสามารถในการทำแบบนั้น ผมรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เขาต้องการพื้นที่ในการพาบอลไปข้างหน้า หรือเวลาที่เขาเจอปัญหานิดหน่อย และต้องการความช่วยเหลือ อย่างไรก็แล้วแต่หากจอร์จินโญ่ได้ออกสตาร์ทอีกครั้ง เขาก็คงไม่ขาดแรงจูงใจใดๆ โดยเจ้าตัวเชื่อมั่นว่าเกมรับที่แข็งแกร่ง ถือเป็นกุญแจสำคัญในโอกาสที่ทีมจะคว้าชัยชนะ การลงเล่นทุกนัดเป็นแรงกระตุ้นที่ดีมากๆ แต่พอต้องลงเล่นในบิ๊กแมตช์แรงจูงใจมันยิ่งมากขึ้นไปอีก ผมคิดว่าแนวทางที่ดีที่สุดคือการเล่นเกมรับให้ดี เพราะเมื่อคุณเล่นเกมรับได้ดี และไม่เสียประตู คุณก็จะสามารถสร้างโอกาสได้ เพราะคุณภาพฝีเท้าของนักเตะในทีมของเรา เราต้องเล่นเกมรับกันให้ดีมากๆ และพยายามทำประตูเมื่อมีโอกาส คริสเตนเซ่นกล่าวถึงคลีนชีตอีกหนึ่งนัดของทีม และเหตุผลที่ฟอร์มของเชลซีดีขึ้นในครึ่งหลัง หลังมีส่วนช่วยทีมเก็บคลีนชีตอีกหนึ่งนัด และแบ่งแต้มจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีก อันเดรส คริสเตนเซ่นแสดงทัศนะในเรื่องของผลงาน จังหวะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับจุดโทษ และเหตุผลที่ทีมเล่นได้ดีขึ้นในครึ่งเวลาหลัง แข้งทีมชาติเดนมาร์กเป็นส่วนหนึ่งในสามเซนเตอร์แบ็กอีกครั้ง ถือเป็นการลงตัวจริงนัดที่ห้าจากหกนัดหลังสุดของพวกเรา พร้อมโชว์ผลงานน่าประทับใจทำให้คู่แข่งซึ่งเป็นทีมที่ยิงได้เยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกไม่สามารถเจาะตะข่ายสิงห์บลูเป็นครั้งที่สองในฤดูกาลนี้ หลังการแข่งขันถือเป็นความรู้สึกสองอารมณ์ โดยพวกเราไม่สามารถค้นหาชัยชนะแม้จะเก็บคลีนชีตซึ่งลูกยิงของฮาคิมซีเยกโดนดาวิดเดคาป้องกันเอาไว้ ส่วนจังหวะอื่นก็ไม่เป็นประตูเช่นกัน มันเป็นหนึ่งคะแนนที่ดี แต่ในเวลาเดียวกันพวกเราก็ผิดหวังที่ไม่สามารถคว้าชัยชนะ โดยเฉพาะกับฟอร์มในครึ่งหลัง คริสเตนเซ่นให้สัมภาษณ์หลังจบเกม พวกเราดีใจที่เก็บคลีนชีตและเก็บหนึ่งแต้มที่ดีได้ แต่เราอยากเป็นฝ่ายชนะครับ คริสเตนเซ่นเปิดเผยถึงการปรับแท็กติกในช่วงพักครึ่งของโธมัส ทูเคิลซึ่งทำให้ทีมมีผลงานที่ดีขึ้นในครึ่งเวลาหลัง พวกเราเริ่มต้นกันได้ดีในครึ่งแรก และหลังจากนั้นประมาณนาทีที่ สิบห้า พวกเขาเป็นฝ่ายครองเกมและเล่นได้เป็นส่วนใหญ่ อันเดรียส อธิบาย เรารู้ว่าพวกเขามีคุณภาพ ดังนั้นเราต้องระวังในเรื่องจำนวนนักเตะที่ขึ้นไปเล่นเกมรุก เราไม่อยากเสี่ยงต้องเป็นฝ่ายไล่ตามในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของเกม ดังนั้นมันจึงเป็นสมดุลที่ลำบาก พวกเขาไม่ได้อันตราย แต่เป็นฝ่ายครองเกม พวกเราจึงพยายามเปลี่ยนแปลงบางอย่างตอนพักครึ่ง และมันก็ได้ผล เรามีจังหวะอันตรายอยู่สองครั้ง และพวกเขาก็เซฟไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม แต่เราคู่ควรจะยิงประตูได้นะ พวกเรารู้สึกดีและเล่นแบบสบายเลย เรามีโอกาสแต่ทำได้ไม่มากพอที่จะสร้างความอันตราย แม้ว่ามันจะเป็นแมตช์ที่ลำบากก็ตาม การขาดความนิ่งเวลาครองบอลถูกชี้ว่าเป็นปัญหาที่ทำให้ทีมสูญเสียการครองเกมก่อนจบครึ่งแรก แต่คริสเตนเซ่นรู้สึกว่าเพื่อนๆแก้ไขตัวเองได้ดี พวกเรา take care จังหวะการครองบอลได้ไม่ดีพอ เขาเสริม ทุกครั้งที่เราได้บอล ผมคงไม่บอกว่าพวกเรารู้สึกเครียดนะ แต่บางครั้งก็เติมเกมเร็วเกินไป ดังนั้นมันจึงทำให้เราครองบอลได้ไม่นานพอ แล้วก็มีจังหวะการวิ่งเยอะมาก ขณะที่ในครึ่งหลังพวกเราทำได้ดีขึ้น เราเล่นเกมของตัวเองและสร้างจังหวะอันตรายได้สองครั้ง คริสเตนเซ่นเป็นนักเตะที่อยู่ใกล้กับเหตุการณ์ จังหวะที่คาร์มาฮัสซันโอดอยโดนกล่าวหาว่าทำแฮนด์บอลในช่วงครึ่งทางของครึ่งแรก ทีมงาน วี เอ อาร์ ได้สั่งให้สจวตแอดเวลผู้ตัดสินนัดนี้ไปเช็คจอมอนิเตอร์ข้างสนาม ซึ่งหลังการตรวจสอบเขาไม่ได้เป่าเป็นจุดโทษแต่อย่างใด โดยอันเดสกล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผมเห็นจังหวะนี้และจากมุมมองของผมคือเป็นนักเตะของพวกเขาที่มือไปโดนบอล คริสเตนเซ่นระบุ ผมไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาถึงต้องเช็ค เพราะมันค่อนข้างจะชัดเจนอยู่แล้วนะ ผมเป็นกองหลังดังนั้นผมจึงเกลียดกฎดังกล่าว หากมันไม่ใช่การตั้งใจของทั้งสองฝ่าย ผมคิดว่าก็ควรปล่อยๆไป โดยเฉพาะเมื่อบอลไม่ได้ลอยเข้าสู่ประตู จังหวะนั้นมันเป็นการแย่งกันของนักเตะสองคน ซึ่งไม่ได้ไปที่จุดไหน ผลเสมอนัดนี้ทำให้สถิติไร้พ่ายในยุคของทูเคิลดำเนินต่อไป โดยเก็บคลีนชีทได้เจ็ดจากเก้านัดภายใต้กุนซือชาวเยอรมันในเวลาประมาณหนึ่งเดือน หลังจากที่เขาเข้ารับตำแหน่ง คริสเตนเซ่นเชื่อมั่นว่าพัฒนาการกำลังเกิดขึ้น และเราจะต้องเจอกับบททดสอบที่ลำบากในอีกไม่กี่สัปดาห์หลังจากนี้ พวกเรายังคงเรียนรู้ แต่ว่ามันก็ดีขึ้นเรื่อยๆในทุกวัน ซึ่งเราก็นำไอเดียมาปรับใช้ เขากล่าว พวกเรากำลังสนุกและอยู่ในฟอร์มที่ดี ดังนั้นมันก็เป็นเรื่องของการลงเล่นทุกนัด โดยพยายามไม่ปล่อยให้ผลงานตกลงไป แล้วก็รักษาการคว้าชัยชนะ สำหรับผมโดยส่วนตัวแล้ว ผมได้ลงเล่นติดต่อกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมไม่ได้รับมาสักพัก ก็ถือว่าวิเศษเลยล่ะครับ เราต้องไล่ล่าตำแหน่ง top four ไปด้วยกัน และต้องคว้าชัยชนะในการแข่งขันแบบนี้เพื่อทำให้ได้ ตอนนี้เรามีเกมที่ยากอีกสามนัดติดต่อกัน แต่